นะคะวันนี้นะคะเคียจะผัดไข่ผักกาดดองค่ะจะผัดหลายรอบแล้วจะผัดให้เพื่อนๆดู ผัดไข่ผักกาดดองค่ะกินกับน้ำพริกกะปินะโอ้โหสุดยอดเลยไปดูกันเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ ผัดผักกาดดองใส่ไข่นะคะ ก็มีไข่ค่ะผักกาดดองล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้น พอคำอ่ะพอแบบที่เรา เคยหั่นเคยทำเคยกินอ่ะ น้ำตาลทรายแล้วก็ผงชูรสนิดนึง น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว แล้วก็ ซอสปรุงรสฝาเขียวหน่อยหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะแล้วก็พริกไทยค่ะแค่ใส่พริกไทยด้วย กระเทียม สับหยาบแล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าแดงสับหยาบด้วยค่ะถ้าใครไม่ใส่พริกก็ไม่ต้องใส่นะคะแต่ เคียชอบค่ะ ใส่พริก มาผัดกันเลยนะคะตั้งกระทะค่ะใบเก่า กระทะใบเก่า ใส่น้ำมันลงไปจ้ะ เวลาผัดนะคะเคียจะใส่เครื่องปรุงลงไปในผักกาดดองเลยค่ะสูตรเคียเองนะคะ ซอสน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสฝาเขียว น้ำตาลทรายนิดนึง ผงชูรส <coughs> ฉุน <coughs> ใส่ลงไปเลยค่ะ กระทะร้อนแล้วนะคะ พริกกระเทียมใส่ลงไปก่อนเลย ใส่กระเทียมเยอะค่ะเป็นหัว กระเทียมจีน บ้านเคียชอบกิน ผักกาดดองแล้วก็ที่เราใส่เครื่องปรุงไว้เทลงไปเลย ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยในผักนั่นแหละ พอไข่สุกด้านหนึ่งแล้วก็กลับด้าน ลืม เสร็จแล้วนะคะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ นะคะผัดผักกาดดองใส่ไข่ค่ะ นี่ค่ะ กินกับน้ำพริกกะปิค่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจิ้งจิ้งให้เคียร์ด้วยนะคะ มากินด้วยกันเลยค่ะ ผักกาดดองผัดไข่สูตรเคียร์เอง